นี่เจ้ามาตรงนี้ทำไมเหรอฮะ หรือว่าเจ้าชอบคนอย่างข้ากันแน่เหรอ งั้นเหรอ คนอย่างท่านไม่ชอบใส่เสื้อผ้าเนี่ยนะ ข้าจะไปชอบได้ยังไงกันล่ะอ่ะเฮ้ยอย่ามาทำเป็นพูดดีไปหน่อยเลย รู้ไหมว่าที่ข้าถอดเสื้อแบบนี้มันเป็น character นะเจ้ารู้จักหรือเปล่าล่ะ ข้าคิดว่าข้าไม่รู้จักนะ สักวันเจ้าก็ต้องรู้เองล่ะ แต่รู้ไหมว่าเจ้าเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักดีนะ ไม่แน่ก็อาจจะตรงสเปคข้าด้วยสิ แล้วพวกผู้หญิงที่มันอยู่ข้างหลังข้าล่ะ ผู้หญิงที่อยู่ตรงเนี้ยข้าก็รู้สึกว่าข้าอยากจะจองเกือบหมดทุกคนแล้วล่ะ ท่านนี่มันโรคจิตจริงๆด้วยอ่ะเฮ้ยว่าไงนะ ข้าโรคจิตงั้นเหรอ มันก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง แน่นอนว่าท่านโรคจิต คนเราเนี่ยดูภายนอกไม่ได้หรอกนะ ถึงภายนอกข้าจะเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆลึกๆแล้วอ่ะข้าก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ ทำไมเจ้าถึงชอบเห็นข้าเป็นคนที่ไม่ดีล่ะ ถ้างั้นแล้วแต่ท่านจะกล่าวมาเลยค่ะ มาแล้วตรงแล้วแต่อะไร ฮะ เจ้าเนี่ยข้าว่านะ เหมือนกับมนุษย์ขนแดงกล่าวมาไม่มีผิดเลยว่า ในสายตาของเขาเนี่ย เขาเห็นว่าเจ้ายังเป็นเด็ก ตัวข้าเองก็เช่นกัน ก็ยังเห็นเจ้ายังเป็นเด็กอยู่นะ น่าจะต้องรู้อะไรอีกเยอะเลยล่ะ แน่นอน ว่าข้าต้องรู้อะไรอีกเยอะ ถ้างั้นก็ดีแล้ว จะให้ข้าไปกับเจ้าได้ไหมล่ะ เพื่อข้าจะช่วยอะไรเจ้าได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ถ้างั้นก็ได้ค่ะ จะให้ท่านตามมาก็ได้นะคะ แต่ขออย่างหนึ่งได้ไหมคะ ท่านอย่าเพิ่งลวนลามข้าเลยค่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้ว ก็มันยังไม่ถึงเวลานี่นา งั้นเหรอคะ แล้วถ้าถึงเวลาแล้ว ท่านก็พร้อมจะลวนลามข้าสินะคะ มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก โอเค เราไปกันเถอะนะ ที่นี่น่ะเหรอ ที่ท่านจะให้ข้าเดินมาที่นี่งั้นเหรอ มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ว่าที่เนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่สวยงาม แล้วทำไมท่านถึงต้องใส่เสื้อผ้ามาด้วยล่ะ เพราะที่เนี่ย มันมีอันตรายเยอะไง ชุดเกราะเนี่ยมันก็ไม่ใช่ชุดเกราะธรรมดาหรอกนะ เจ้าอย่าเพิ่งดูถูกไป นอกจากเลื่อยแล้ว ท่านก็ยังถือดาบพร้อมกันอีกด้วยนี่นะ ข้าจะพกเลื่อยอย่างเดียวไม่ได้ ข้าก็ต้องพกดาบคล้ายๆเจ้าด้วยล่ะ ถ้างั้นเราเข้าไปกันเลยดีกว่านะ เผื่อจะได้เจออะไรดีๆบ้างล่ะ นี่มันแร่คริสตัลนี่นะ แล้วข้าจะไปทางไหนดีล่ะเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นทางตันก็ได้ ที่นี่มันคืออะไรอ่ะ ที่นี่น่าจะเป็นพื้นที่ที่มันหลบตัวสินะ นี่มัน คล้ายๆกับทางออกเลยนี่นะ แต่ข้าไม่รู้ว่ามันจะออกไปที่ไหน ข้างหน้าก็ยังมีน้ำอยู่ด้วยนี่นะ เราไปกันเถอะ จะถึงแล้วล่ะ ตรงนี้กระแสน้ำคงจะไหลแรงมากเลยเนาะ แต่ข้าสัมผัสได้ว่า มันคงจะมีใครตามข้ามาด้านหลังนั่นแหละ ใครงั้นเหรอ มันก็คือเป็นเผ่าดำน้ำว่าไงนะ เผ่านักดำน้ำเหรอ เขาคงจะมาสำรวจอะไรตรงใต้น้ำแถวใกล้ๆตรงนี้หรอมั้งเราอาจจะมีภัยร้ายเข้ามาโจมตีเราตอนไหนก็ไม่รู้สิเนาะดูสิขนาดโดโด้นะ มันยังรู้เลยว่าภัยร้าย มันกำลังมา เห็นไหม มันก็เลยตะโกนเอะอะอย่างนี้ไงเหรอ ข้าว่านะ เรารีบไปกันเลยดีกว่า อีกอย่างหนึ่ง คงต้องพกอาวุธไปด้วยล่ะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็คงไม่แปลกหรอกนะที่เจ้าจะต้องพกอาวุธไปด้วย เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวหน่อยก็ยังดี ข้าก็คงไม่เถียงหรอกนะ ข้าก็พกอาวุธติดตัวไปเหมือนกันแหละ ถ้างั้นก็ไปกันเลย มันจะอีกไกลไหม ในพื้นที่แถบนั้น แต่ข้ายังไม่เห็นฝีมือของท่านเลยนะ แน่นอนอยู่แล้วล่ะ แต่อีกหน่อยเจ้าจะได้เห็นเองล่ะว่าฝีมือของข้าน่ะมันดีแค่ไหนกัน งั้นเหรอ เสียงระเบิดนี่มันคืออะไรอ่ะ เสียงจากตัวท่านเอง ด้วงกำลังสู้กับแมลงเชื่องอยู่นี่นะ น่าสนุกดีนะ อย่างนั้นเหรอ เจ้าคงจะคิดว่าสนุกไปเรื่อยสิเนาะ แน่นอนว่ามันต้องสนุก เห็นไหมล่ะ งั้นเราไปกันเลยดีกว่าไหม ข้ายังดูไม่จบเลยนะ อะไรกันเนี่ยเซ็งจริงๆเลย มาดูสัตว์ตัวเล็กสู้กัน มันจะไปสนุกอะไรล่ะ เห็นไหมล่ะ บอกแล้วมันต้องสนุก มันมีงูมาด้วยอ่ะ งูทั้งสามตัวเลยดูสิ ถ้างั้นเราไปจัดการงูกันเลยดีกว่า ไป ไป นี่ไง มานี่เลย แกตายซะ นี่ท่านยังไม่แสดงฝีมือออกมาเลยเหรอ ก็สัตว์พวกนี้มันเล็กน้อยเกินไปเนอะ ข้าก็เลยไม่อยากจะแสดงฝีมือไงล่ะ นี่ไง ท่านคงจะแสดงฝีมือได้แล้วสินะ ว่าจระเข้สู้กับสเตโกอ่ะ นี่ไง ดูสิจระเข้ตัวนี้ เอาแล้วไง เข้ามา นี่ไง ตายซะ ทางเชื่อมต่อกับทะเลหรือเปล่านะ ไปกันดีกว่า มันจะอีกไกลไหมเนี่ย มันก็คงไม่ไกลหรอก ข้าคิดว่ายังไงตรงนี้มันก็ยังเป็นป่าบึงอยู่นะ มันก็ยังไม่พ้นป่าบึงนั่นแหละ มันกว้างใหญ่นะ นี่ข้าเจองูนี่นะ นี่ไง ตายซะ เอ๊ะ ท่านทำอะไรอ่ะ ก็จากกายงูไงล่ะ งั้นเหรอ สงสัยท่านอาจจะติดนิสัยจากแสนเลวมาสินะ พูดไปเล่นนะ แสนเลวมันก็อย่างนั้นแหละ น้องชายคนเนี้ย เขาก็เป็นคนที่หัวดื้อรั้นนะ จะว่าไปแล้ว เจ้านี่ก็ไม่ต่างกับแสนเลวเลยนะ งั้นเหรอ หนทางยังจียาวไกลสินะ คงต้องว่ายน้ำแล้วล่ะ เจ้าว่ายน้ำเร็วเกินไปหรือเปล่า ไม่นะ ข้าไม่ได้ว่ายน้ำเร็วเกินไป ข้าก็ว่ายธรรมดาของข้านั่นแหละ แต่ข้าคิดว่าเจ้าเนี่ย ว่ายน้ำเร็วเกินไปนะ ช้าๆหน่อยก็ดี เดี๋ยวข้าจะตามไม่ทัน งั้นเหรอ ท่านเป็นคนที่ใจเย็นมากๆเลยนะ น้ำมัน ใครวิ่งไปทางนั้นอ่ะ สงครามแห่ง ARK เป็นผู้สำรวจแล้วจะทำไม ยังไงข้าก็เทพ
This song can make good about the first time I had it.
I know that you was my time.
It made my head in this going night in my head.
That's got up your love, bring me out the dark.
I don't want to hear another world out of you, not again. Remember all we had, that is the reason beauty and I felt that I will cry. Tonight, tonight,
Tonight,
I will never find out you forever. We just forever be alive every day. The crowd are breaking now. When you're gone.
เมื่อกี้ท่านเห็นหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ ข้าก็เห็นอะไรแวบๆเหมือนกันเนาะ ไปดูกันเลยดีกว่าไหมล่ะ แน่นอน ยังไงข้าก็ต้องพร้อมอยู่แล้วล่ะ ถ้างั้นเราไปกันเลย นี่มัน อะไรกันน่ะ เดี๋ยว ใครวิ่งตรงนั้น นี่มัน หัวหน้านี่มาฆ่ามัน จัดการ ระวังด้วย เอ๊ะ มีคนยิงปืนมา ฆ่ามัน นี่แก แกเป็นใคร แกเป็นใครกัน แก ฮะ นี่แกเป็นเผ่าสีส้มนี่นะ ระวังด้วย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แก ตายซะ ตาย นี่แก น้อยแก ฆ่ามัน จัดการเลย รอด้วยดิ นี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่ฆ่ามันซะ ฆ่ามัน นี่ไงแก ตายซะ นี่ไงแก ตายซะ เยอะ เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าจัดการเลยลูกน้องของข้า จัดการมันซะ เฮ้อโทษทีนะ ช่วยหน่อย ระวังด้วย นี่ไง แกเป็นใครกันแน่ เออ ข้าคงต้องหลบจากหินก่อนแล้วล่ะ เห็นทีคงจะไม่ได้ ข้าคงจะต้องหลบแล้ว นี่นี่พวกแก เยอะ นี่หยุดก่อน ฮ่าฮ่าฮ่ามีอะไรเหรอฮะ แม่หนูน้อยอ๋อ ถือว่าล่ะ ทำไมมันถึงคุ้นๆจัง เจ้าก็เป็นคนที่ใส่ชุดเสื้อขาวดำสินะ ใช่ ข้าเอง เจ้าเองสินะ ที่สามารถฆ่ารองหัวหน้าเผ่าอัลฟาคนนั้นได้ ใช่แล้วล่ะ บอกมาว่าแสนเลวอยู่ที่ไหน ข้าจะบอกทำไมให้โง่ล่ะ บอกมาเถอะนะ ว่าไอ้แสนเลวอยู่ที่ไหน ทำไมงั้นเหรอ จะบอกทำไมล่ะ ถ้าบอกแล้ว เจ้าก็จะไปฆ่าแสนเลวใช่ไหม ทั้งแสนเลวทั้งไอ้มีมี่ มันก็ต้องตายอะแหละ นั่นสินะ คนที่จะตายเนี่ย มันไม่ใช่ใครหรอกรู้ไหม มันก็คือเจ้านั่นแหละ <laughs> เชิญปากดีไปเถอะนะ คนที่จะตายนั่นคือข้าเองเหรอ เป็นคำพูดที่ดีนี่นะ มันก็คงดีสำหรับเจ้านะ นั่นสินะ เฮ้ย จัดการมาเลย มานี่เดี๋ยวข้าช่วยเองนะ นี่แก แกจะนำข้าไปถึงเมื่อไหร่กัน ตายซะ แก แกมันบ้าไปแล้ว นี่แก ตายซะ ฮ่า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 แม่ เก่งดีจริงๆเลย อะไรกันเนี่ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้ นี่มันมากกว่าคราวที่แล้วอีกนะ ตายซะตายซะแก ไม่เป็นไรช่วยไปบอกจิมมี่ก่อนแล้วข้าจะเอาตรงนี้ให้แกจุยเอง น้อยแก แกคิดว่าแกแน่หรือไงฟะ ไปบอกแสนเร็วก่อน แกเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ข้าไม่ได้บ้าหรอกเว้ย ทำไมล่ะ ใครจะเก๋ากว่ากันฮะ แก ไม่ต้องถึงมือแสนแล้วก็เอาฆ่าแกได้ละ รู้ไหม ฮะ วันนี้จะเป็นวันตายของแกเข้าใจนะ ตายซะ ย่า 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 ย่าย่า ย่า ย่า ไม่ต้องเป่ามาหรอกเป่ามาก็เท่านั้นแหละ ทำไมแกถึงเป็นคนบ้าอะไรอย่างนี้ เอ้ยใครตรงหน้าที่บ้าหรอแกนั่นแหละบ้าไอ้เผาตีส้ม ใช้แต่ปืนและธนูบ้าบ้าบอบอธนูแค่นั้นน่ะทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเว้ย เข้าใจนะ น้อยปากดีแล้วนะแก ข้าจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้ละ เฮ้ยจะฆ่าได้ก็ฆ่าลองดูสิถ้าฆ่าได้ก็ลองดู แก แก ตายซะ เฮ้ยใครวะที่บ้าเหรอ หาเดี๋ยวเลื่อยฟาดหัวแม่งเลยเหรอ เอาให้หัวกระจุยเลยดีไหมหาชอบใช่ไหม ระหว่างธนูกับเลื่อยนะ ใครมันจะหัวกระจุยกว่ากันเหรอฮะ แก ปากดีนักนะ ฆ่ามันซะลูกน้อง อยู่ไหนแล้ว ฆ่ามัน นี่มัน ลูกระเบิด จากที่ไหนกันเนี่ย มันมาแล้วฆ่ามัน อ๋อนี่ไงแกย่า มันยังเหลืออีกเหรอ เข้ามาเลยอโลซอรัสแกตายมันก็คือหัวหน้าใหญ่ของเผ่าสีส้มนั่นแหละ หัวหน้าใหญ่ของเผ่าสีส้มงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ แต่ข้าไม่รู้นะว่ามันตายจริงหรือเปล่า นั่นสินะ เราคงไปบอกแสนเร็วกันดีกว่า แน่นอนว่าเราคงไปบอกอยู่แล้วล่ะ นี่น้องข้า ข้ามีเรื่องอะไรที่จะบอกกับเจ้านะ มีอะไรงั้นเหรอครับ รู้ไหมว่าข้าไปเจอหัวหน้าเผ่าสีส้ม ฮะ ว่าไงนะ หัวหน้าเผ่าสีส้มงั้นเหรอ แล้วท่านพี่มาเจอมันได้ยังไงล่ะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันก็แค่เดินเล่นเท่านั้นเองบังเอิญไปเจอ และรู้ไหมว่าข้าทั้งสองคนเนี่ยก็เกือบจะแย่เลยนะ งั้นเหรอครับ งั้นท่านพี่โรเจอร์ อยู่ที่นี่กันก่อน เดี๋ยวข้าจะไปกับมีนาเองเราจะได้ไปฆ่าตัวจริง และตัวจริงก็น่าจะอยู่ไม่ไกลด้วยสิ มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ และรู้อะไรไหมแสนเลวหัวหน้าเผ่าของมันเนี่ย มันใช้ธนู เป็นธนูสายฟ้าด้วยสินะ ใช่แล้วล่ะ มันใช้ธนูสายฟ้าด้วยครับ แล้วตอนนี้ผมมันอยู่ที่ไหนแล้วครับ ข้าจะได้ไปฆ่ามัน แล้วก็เอาลิลลี่กลับคืนมาให้ได้ มันน่าจะอยู่หลังเทือกเขานั้นสินะถ้างั้นก็ดีเลย พี่โรเจอร์ รออยู่ตรงนี้ก่อน พักผ่อนก่อน เดี๋ยวผมจะไปกับมีนาเอง ตอนนี้ข้าเนี่ยอยากจะจัดการมันเต็มทีแล้วล่ะ วันเนี้ยมันน่าจะได้เป็นวันตายของมันแล้วล่ะ คนที่จะตายมันไม่ใช่ข้า แต่ต้องเป็นมันเท่านั้น นี่นะเหรอ พื้นที่ของพวกมัน ทำไมมันถึงมีสัตว์ร้ายขนาดนี้ล่ะ ไอ้เจ้าตัวนั้นมันคือเอเปกเล็ก มันจะเฝ้าทิน เพื่อคุ้มกันพวกมันไงล่ะ นั่นสินะ เอเปกเล็กงั้นเหรอ ท่านจะได้ไปฆ่าพวกมันกันได้หรือยังล่ะ แน่นอนว่าข้าอยากจะลงมือเต็มแก่แล้วล่ะ ข้าก็เหมือนกัน ข้าก็อยากจะฆ่ามันแล้วล่ะถ้างั้นเราลงไปกันเลยดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้มันอยู่ที่ไหนแล้ว นี่ไง เจอแล้วล่ะ ข้าเจอแล้ว เอเปกเล็กฆ่ามัน นี่แก เอเปกเล็ก ตายไวจังเลยอ่ะ เอเปกเล็กเหรอ มันไม่ขนามือข้าหรอกนะ ข้าเคยปราบยิ่งกว่านี้มาแล้วล่ะ นั่นสินะ ท่านเคยปราบเทพเจ้ามาแล้วเหรอ แน่นอน ว่าข้าเคยปราบมันมาแล้วล่ะ เทพทั้งสามตัว เทพทั้งสามเดนแดมสามเสา ข้าเคยปราบมันมาแล้วล่ะ หลายอย่างมันต้องช่วยกันปราบนะ ต้องปราบเป็นกลุ่มเท่านั้น มันถึงจะชนะกันได้ ใช่แล้วล่ะ ข้ามายืนอยู่ตรงนี้แล้ว งั้นข้าจะลดอาวุธลงก่อนนะ เมื่อกี้นี้เป็นภาพโฮโลแกรมสินะ ใช่หรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ สิ่งที่ข้าฆ่าในตอนนั้นก็คือภาพโฮโลแกรมไงล่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเจ้าไม่อยากขัดขืนแล้วก็ จงยกมือขึ้นมาซะ ก็ได้ งั้นข้ายกมือก็ได้นะ ในที่สุดเจ้าก็ยกมือแล้วสินะ เจ้าก็เดินเข้ามาใกล้ๆข้าหน่อยเซ งั้นเหรอ ทำไมต้องเดินเข้ามาใกล้ด้วยล่ะ ถ้าเกิดว่ายกมือแล้ว ทำแบบนี้ได้หรือเปล่าล่ะ ฮะ ถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่ยืดเส้นยืดสายนะสิ น้อยแก นี่แกจะดูถูกข้าไปถึงไหนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว แกก็จงตายที่นี่ซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมข้าต้องตายด้วยล่ะ ฮะ ใช่ไหม คนที่จะตายนั้นคือตัวท่านนะ แก ปากดีมากเกินไปแล้ว ถ้างั้นจงตายอยู่ที่นี่ซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก่อนที่จะตายเนี่ย ไม่คุยกันดีๆก่อนเหรอ ฮะ ข้าไม่มีเวลามาสนใจพวกแกหรอกนะ ถ้างั้นก็เตรียมตัวตายได้แล้ว งั้นก็แย่หน่อยนะ ข้าก็ว่าอยู่ ทำไมท่านถึงดูแก่จังเลย น้อยแก ถ้าแกพูดมากขนาดนี้แล้วก็จงอย่ามีชีวิตอยู่เลย เฮ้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 ใจเย็นๆก่อนสิ เราเป็นผู้ใหญ่กันนะ ค่อยๆคุยกันก็ได้ ผู้ใหญ่เนี่ยคงจะต้องคุยกัน ไม่ใช่ว่ามาใช้อาวุธผ่านเข้ามาหากันนะ แก จะมากเกินไปแล้ว ถ้าอยากได้ขนาดนั้นแล้วก็ ข้าก็คงจัดให้ตามคำขอละนะ รู้ไหมว่าดาบเล่มเนี้ย มันสามารถฟันหัวแกหลุดออกจากบ่าได้เลยใช่ไหม แก ถ้าไม่อยากให้ข้าพูดมากแล้วก็ มาให้ข้าฟันหัวเล่นๆดีกว่าไหม ได้ ตามใจแกเลยกัน ถ้าแกไม่รอดขึ้นมาแล้วก็ ข้าไม่รับประกันแกนะ ไอเด็กบ้า แม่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  น่ากลัวจังเลยนะ คนที่บ้าเนี่ย มันเป็นใครกันนะ งั้นก็จงเข้ามาเลย ฮะ มันมาแล้วฆ่ามัน ย่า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  นี่แก แกตายซะ ย่า <laughs> นี่แก ในที่สุดก็ได้เจอกันนะ ไอ้แว่นตา ฮะ แสนเลว ข้าดีใจจริงๆที่ได้เจอแก มาตัดสินกันให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย แสนเลว ย่า ย่า ข้ารอวันนี้มานานแล้วล่ะ มาเลย ข้าจะได้ฆ่าแกสักทีไงล่ะ ข้ามีเรื่องที่จะคุยกับแกอีกเยอะเลยล่ะ ว่าแก เอาลิลลี่ไปไว้ที่ไหน บอกข้ามา อ๋อ ลิลลี่นะเหรอ <laughs> ลิลลี่นี่น่าจะไปสวรรค์แล้วล่ะ <laughs> แก คงตายซะ ปากดีนักนะ อย่ามีชีวิตอยู่เลย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย นี่แกเป็นบ้าแล้วเหรอ ข้าไม่ได้บ้า คนที่บ้านี่คือแกต่างหากล่ะ บ้าไปกันใหญ่แล้ว แกตายซะ <laughs> ข้าจะยิงจนกว่าแกจะตายนั่นแหละ เฮ้อ เฮ้อ ย่า ย่า บอกมาว่าลิลลี่อยู่ไหน ข้าจะบอกแกทำไมล่ะ แก สรรหาเรียกสัตว์อยู่ได้นะ ตายซะเถอะ ตาย ย่า เฮ้อ เฮ้อ มันบ้ากันไปใหญ่แล้วในที่สุดมันก็ตายแล้วสินะข้าก็ว่างั้นแหละกว่าจะชนะมันได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอีกอย่างหนึ่งนะ ฟ้ามันก็ยังครึ้มอยู่เลย นั่นสินะ ฟ้าก็ยังครึ้มที่ครึ้มขนาดนี้แต่ข้าไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วคนนั้นน่ะเขาตายจริงเหรอข้ารู้สึกว่าจิตสังหารนั้นน่ะ มันได้หายไปจากโลกนี้แล้วล่ะถ้ามันยังไม่หายข้าคงสัมผัสได้อยู่นั่นสินะจนป่านนี้แล้วข้ายังสัมผัสยังไม่ได้เลยอ่ะ แต่อย่างน้อยเจ้าก็สัมผัสได้ว่า มันเป็นคนชั่วไงล่ะนั่นสินะในที่สุดท่านก็เอาชนะได้สักทีแต่มีเรื่องหนึ่งนะที่ข้าอยากจะให้เจ้าพาไปพาไปไหนเหรอให้พาไปหาเทพเจ้ามังกรเทคหน่อยได้สิ ท่านจะพาไปขอพรงั้นเหรอเจ้ารู้จักพรด้วยเหรอแน่นอนว่าข้ารู้จักพรนั้นมันขอได้แค่หนึ่งข้อนะแต่รู้อะไรไหมข้าทำให้มันขอแบบไม่จำกัดได้แล้วไงแต่ยังเว้นพรที่เอาไปทำความชั่วนะงั้นเหรออันนั้นก็ดีเลยสิข้าก็จะได้เจอกับลิลลี่แล้วสิแน่นอนอยู่แล้วล่ะ อากาศเงียบสงบดีนะว่าไหมข้าคือเทพเจ้ามังกรเทคเองล่ะ แต่ข้าได้ยินว่า ขอพรแบบไม่จำกัดแล้วสินะ ยกเว้นพรที่สามารถเอาไปทำความชั่วมันขอได้ก็จริง แต่พรนั้นก็จะเล่นงานกับคนชั่วคนนั้นเองพรที่สามารถขอได้ไม่จำกัดนี้มันจะต้องขอพรนี้ได้ต้องเป็นคนดีและจิตใจเข้มแข็งเอาล่ะ เจ้าอยากจะขอพรอะไรดีล่ะท่านคิดได้แล้วยังล่ะว่าท่านจะขอพรอะไรนั่นสินะข้าก็คิดไว้แล้วล่ะว่าข้าอยากจะขอให้ลิลลี่กลับมาไงล่ะนั่นสินะข้าก็อยากจะเจอหน้าลิลลี่จังเลยอ่ะลิลลี่เขาเป็นใครเหรอเขาก็เป็นผู้หญิงคนนึงแหละที่เขาเป็นหัวหน้าของข้าเองล่ะแหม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 ท่านนี่แล้วก็ คงจะมีแฟนไม่ใช่น้อยนะเนี่ยพูดเป็นเล่นนะแฟนของท่านน่าจะสวยแน่นอนเลยล่ะ รับรองได้ว่า อาจจะเป็นภรรยาของท่านในอนาคตแน่นอนเลยล่ะ เจ้านี่ก็พูดเกินไปแล้วนะถ้างั้นก็ขอพรเลยสิท่านก็อยากจะเจอเขาแล้วไม่ใช่เหรอใช่แล้วล่ะข้าอยากจะเจอเขาแล้วสิ เจ้าอยากจะขอพรในเรื่องที่สามารถขอได้สิ่งที่เป็นไปได้ และสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็สามารถขอได้เหมือนกันนะ เจ้าจะขออะไรล่ะ ข้าอยากจะขอให้ลิลลี่กลับมา คนที่เป็นเจ้านายเก่าของเจ้า แน่นอนว่าข้าสามารถเอาเขากลับมาได้ แต่รู้ไหมว่าพอเอาเขากลับมาได้แล้ว เขาก็ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วนะ เรื่องนี้ข้าทราบดีเทพเจ้ามังกรเทค ถึงเขาจะไม่ใช่คนเดิม แต่นิสัยของเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะ แต่ร่างกายของเขาก็จะเปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะ แน่นอน ข้าพร้อมรับอยู่แล้ว งั้นข้าจะให้พรนี้จงกลายเป็นจริง เอาละเจ้าคงพร้อมแล้วสินะถ้างั้นจงให้ลิลลี่ฟื้นคืนชีพกลับมาหาเจ้า พรนี้จงกลายเป็นจริงซะ ฮะ นี่มันไม่จริงใช่ไหม นี่คือลิลลี่จริงๆเหรอ นี่น่ะเหรอ หน้าตาของลิลลี่อ่ะ ใช่แล้วล่ะ นี่คือหน้าตาของลิลลี่ล่ะ ทำไมเขาถึงใส่ชุดเต็มยศขนาดนั้นล่ะ ใช่สิ นี่คือลิลลี่สินะ นายท่านลิลลี่ ใช่จริงๆด้วยสินะ ใช่แล้วล่ะ ข้าคือลิลลี่เองล่ะ แล้วเจ้าคือแสนเลวงั้นเหรอ ใช่แล้วครับนายท่าน ข้าคือแสนเลวเองครับ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะแสนเลว ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ใช่ครับ ระหว่างตอนที่นายท่านไม่อยู่ ข้าก็ได้วิ่งลนหาที่ตาย มามากมายนับไม่ถ้วน สิ่งที่ข้าทำได้นั้น ข้าก็พยายามจะทำให้ท่านกลับมาให้ได้ ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม แล้วคนคนนี้ล่ะ ข้าน่ะเหรอ ข้าชื่อว่าเมนาน่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ข้าเป็นนักสำรวจ งั้นเหรอ นี่จิมมี่ ว่าแต่นะ นี่เจ้าไปเอาผู้หญิงคนนี้มาจากไหนล่ะ คือผู้หญิงคนนี้ เขาก็ทำยานพาหนะเสีย ก็ได้ดิ้นรนมาถึงหมู่บ้านที่นี่แหละครับ นั่นสินะ เมนะงั้นเหรอ เจ้าก็เป็นคนที่แข็งแกร่งไม่ใช่เล่นเลยนะ ว่าแต่แสนเร็ว วันนี้เจ้าอยู่กับใครเหรอ ข้าก็อยู่กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆแหละครับ งั้นเหรอ แล้วทำไมเจ้าถึงอยากเรียกข้ามาล่ะ ถ้าไม่มีนายท่านพวกข้าก็คงอยู่ไม่ได้หรอกครับ งั้นเหรอ แสนเร็ว ร่างกายของเจ้าอ่ะ เปลี่ยนไปเยอะนะ ข้าก็อยากจะมีคำพูดคำถามอะไรกับเจ้าเนี่ย อีกมากมายเลยล่ะ ได้ครับ เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังทีหลัง แล้วพวกท่านจะจีบกันอีกนานไหมคะ บ้าเรื่องไง ยายว่า ข้าเป็นหัวหน้าเขานะ ข้าไม่ได้เป็นแฟนเขาสักหน่อย ท่านอย่าไปถือโทษโกรธเคืองเด็กคนนี้เลยครับ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ งั้นเหรอ เจ้ายังเป็นเด็กอยู่สินะ โอเค งั้นพวกเรากลับบ้านกันเถอะนะ เราก็เอาหัวหน้าของเราไว้ในโปเกบอลเรียบร้อยแล้วล่ะ ขอบใจท่านมากนะคะ เทพเจ้ามังกร ขอบคุณครับ เทพเจ้ามังกร ข้าเป็นบุญคุณอย่างสูงเลยครับ ไม่เป็นไรหรอก มันเรื่องแค่นี้จิบจิบใจจอยเองนะ เราสามารถเรียกคนตายมาได้อีกกี่ครั้งก็แล้วแต่ เพราะว่าพรนี้มันขอแบบไม่จำกัดแล้วไม่ใช่เหรอ อีกอย่างหนึ่งเด็กผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็เป็นคนที่หัวดีนะ ใช่เล่นเลยล่ะ แน่นอน ถ้ามีคนแบบนี้อีกหลายๆคนแล้วก็ คงจะดีไม่ใช่น้อย เทพเจ้ามังกร งั้นข้าขอไปก่อนนะ ไว้เจอกันนะคะ เทพเจ้ามังกร ไม่เป็นไรหรอก ไว้เจอกันคราวหน้านะ เจอกันได้ทุกเมื่อ ขอบคุณมากนะคะ ไปกันได้แล้วล่ะ นี่น่ะเหรอ หมู่บ้าน ใช่แล้วครับ หัวหน้าลิลลี่ น่าจะเป็นหมู่บ้านที่เพิ่งตั้งสินะ ใช่ครับ หมู่บ้านเนี้ยกำลังเพิ่งตั้งมาใหม่ครับ นั่นสินะ คงจะเป็นหมู่บ้านที่แข็งแกร่งแน่นอนเลยล่ะ เพราะว่าสิ่งที่ข้าเห็นนั้นน่ะ ก็มีแต่บุคคลที่แข็งแกร่งเพียบเลยนะ อย่างเช่นหัวหน้าหลายๆคน ใช่ครับ ผมก็ว่างั้น มีนะข้าขอขอบใจเจ้ามากนะ เจ้าเนี่ยช่วยอะไรได้เยอะเลยล่ะ ไม่หรอกไม่หรอกมันเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้นเองล่ะ ยังไงก็ขอขอบใจมากนะ เอาละต่อไปนี้ เรื่องมันจะเป็นยังไงต่อไปนะ คงต้องดูกันต่อไปแล้วล่ะ